ย้อนกลับไปในตอนที่มาเทียมอบเลือดให้กับแร็กน่าในขณะที่เลือดกำลังแล่นเข้าสู่หัวใจแร็กน่าก็ได้ผลักมาเทียออกแล้วใช้ดาบเงินแทงเข้าไปที่หัวใจของตัวเองทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาปฏิเสธความเมตตาอันสูงส่งของท่านมาเทียซะได้มาเทียที่เห็นแบบนั้นก็เศร้าใจเพราะความเมตตาของเธอนั้นทำให้ชายคนนี้ต้องจบชีวิตลงจากนั้นมาเทียก็ได้บอกกับทุกคนให้แยกย้ายกันได้แล้วพอพวกมาเทียไปแล้วพวกคิมสันก็ได้โผล่มาสลามที่เห็นแร็กน่าก็ได้บอกโอ้เจอขยะละแต่คริมสันก็บอกอย่าเพิ่งตัดสินไปจะเป็นขยะหรือไม่เดี๋ยวข้าจะเป็นคนตัดสินเองพอคริมสันได้ตรวจสอบร่างกายของแร็กน่าก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีหยุดการแปลเปลี่ยนของการกลายเป็นมังกรได้มนุษย์ที่ถึงแม้จะถูกมอบเลือดให้แต่ก็ยังปฏิเสธการควบคุมอย่างนั้นเหรอจากนั้นคริมสันก็สั่งให้โลวันนำร่างของแร็กน่ากลับไปด้วยไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะเจอสิ่งที่น่าสนใจก็ได้นะตัดมาที่ปัจจุบันแร็กน่าก็กำลังสู้กับมาเทียอยู่ที่ใจกลางเมืองโลวันที่เห็นแบบนั้นก็ถามกับคริมสันว่าจะเอายังไงต่อซึ่งคริมสันนั้นก็โมโหเอามากๆที่แร็กน่านั้นขัดคำสั่งแต่ยังไงซะทั้งหมดนี่ก็อยู่ในแผนการที่ข้าวางเอาไว้ข้าขอดูหน่อยเถอะความแข็งแกร่งของเจ้าที่มีในตอนนี้ถ้าหากไปได้สวยก็กำไรละนะแต่ถ้าไม่ก็ค่อยตามแก้ระหว่างนั้นคิเมล่าก็ได้รายงานสถานการณ์การต่อสู้ให้กับคริมสันรับรู้ในตอนนี้ฝ่ายเรานั้นได้เปรียบแต่เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างคริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยตั้งแต่ที่การต่อสู้เริ่มขึ้นม่านพลังที่ปกคลุมเมืองหลวงก็หายไปบิลลิมถูกจัดการไปแล้วอย่างนั้นเหรอไม่สิคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้งคริมสันก็ได้สั่งให้สลามไปตรวจสอบเรื่องนี้จากนั้นคริมสันก็สั่งให้คิเมล่าถอนตัวแต่ในตอนนั้นโลวันก็ได้รายงานเขาตรวจพบกิลอูดที่เมืองหลวงในตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปหามาเทียคริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้โลวันจัดการกับกิลอูดซะอย่าให้ไปสนับสนุนมาเทียได้โลวันก็ตอบรับก่อนไปโลวันก็ได้มอบกุญแจดอกหนึ่งให้กับคริมสันพร้อมกับที่บอกเรื่องที่ไหว้วานไปทำสำเร็จแล้วนะครับถึงจะไม่อยากให้ใช้สิ่งนั้นก็เถอะนะคริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดถ้าหากว่าข้าใช้สิ่งนั้นแล้วมาเทียใช้สิ่งนั้นสวนกลับมาทุกอย่างก็จะสูญเปล่าแต่ก็เอาเถอะข้าขอดูหน่อยก็แล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเจ้าจะสามารถไล่ต้อนมาเทียได้ถึงขนาดไหนกันนะตัดมาที่การต่อสู้ในตอนนี้แร็กน่าก็ได้กระหน่ำโจมตีใส่มาเทียจนเธอนั้นฟื้นฟูร่างกายไม่ทันระหว่างนั้นกิลอูสก็ได้สื่อสารกับมาเทียผ่านทางโทรจิตขอโทษที่ทำให้รอนะครับท่านมาเทียเดี๋ยวกับผมจะยิงปืนใหญ่จากเลือดของคนในวังมันนั้นอาจโดนท่านไปด้วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้ก็จะไม่สามารถกำจัดศัตรูได้แต่แล้วในขณะที่กิลอูสกำลังจะโจมตีแร็กน่ากิลอูสก็ถูกโลวันลอบโจมตีจนหัวขาดโลวันพอเสร็จภารกิจก็จะรีบหนีทันทีระหว่างทางนั้นโลวันก็ได้เห็นแร็กน่าสู้กับมาเทียโลวันก็คิดบางทีเจ้านั่นอาจจะมีโอกาสชนะมาเทียก็เป็นได้แต่แล้วในตอนนั้นแร็กน่าก็ถูกเวท barrier ของบิลลิมกักขังเอาไว้ซึ่งบิลลิมนั้นก็บาดเจ็บสาหัสและดูเหมือนว่าจะทนได้อีกไม่นานพลังแช่แข็งด้วยจิตเงินของศัตรูนั้นรุนแรงเกินไปแค่เปลี่ยนจากสภาพตายมาเป็นสภาพปางตายก็เต็มที่สุดๆแล้วแต่ขอแค่นิดเดียวขอแค่ถ่วงเวลาให้ท่านมาเทียก็พอแล้วทางด้านมาเทียก็มีเวลาพอที่จะฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วจากนั้นมาเทียก็ได้รวบรวมเลือดของตัวเองเพื่อโจมตีใส่แร็กน่า แต่แล้วในตอนนั้นแร็กน่าก็ได้ใช้พลังจิตเงินเต็มพิกัด ซึ่งพลังจิตเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแร็กน่าก็ทำเอาเวท barrier ของบิลลิมแทบจะเอาไม่อยู่ แต่ในตอนนั้นเองสลามก็ได้มาเจอบิลลิมและได้เขมือบบิลลิมไปทำให้เวท barrier ของบิลลิมนั้นแตกสลายไปทันที ในเวลาเดียวกันนั้น ร่างกายของมาเทียก็ฟื้นคืนกลับมาอย่างสมบูรณ์แล้ว มาเทียเธอก็คิดที่จะใช้เวทหยุดเวลาใส่แร็กน่าแต่ยังไม่ทันจะไล่เวทเสร็จ มาเทียก็ถูกแร็กน่าจัดการไปซะก่อน มาเทียที่โดนไปขนาดนั้นก็ได้นึกถึงคำพูดของวันเต้ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์ก็เถอะ แต่เธอนั้นอ่อนแอ เพราะกว่าเธอจะไล่เวทหยุดเวลาได้ก็ใช้เวลาตั้ง ศูนย์จุดสอง วิ แบบนั้นมันช้าเกินไป เพราะพวกเราต่อสู้ในโลกที่อยู่ในช่วงเวลาที่น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วิ มาเทียก็สงสัยพวกเราที่ว่านั่นมันใครกันบ้าง วันเต้ก็บอกก็คนที่แข็งแกร่งถึงขนาดไร้เหตุผลเหมือนกับฉันยังไงล่ะ ในตอนนั้นมาเทียก็ถูกแร็กน่าโจมตีใส่จนปลิวออกไปนอกเมือง เพียงเท่านี้ฉันก็ไม่ต้องออมมืออีกต่อไปแล้ว พอพูดจบแร็กน่าก็ได้กระหน่ำโจมตีใส่มาเทียแบบไม่ยั้ง คำพูดของวันเต้ก็ได้ดังก้องขึ้นมาในหัวของมาเทีย หากเธอต้องต่อสู้กับคนแบบนั้นแค่อยู่ข้างเขาก็พอแล้ว แต่ถ้าหากเป็นในตอนที่เขาไม่อยู่ก็อย่าได้ลังเลที่จะใช้ท่าไม้ตายนั้น มาเทียที่คิดได้แบบนั้นก็ได้ใช้ท่าไม้ตาย ย้อนเวลาทั้งโลกกลับไปในตอนที่กำลังมีงานพิธีฆ่ามังกรอยู่ที่ใจกลางเมือง แร็กน่าที่รู้สึกตัวอีกทีก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าเขากำลังต่อสู้กับมาเทียอยู่อย่างนั้นเหรอ แบบนี้แย่ละสิ ซึ่งแร็กน่านั้นก็รู้สึกตัวช้าเกินไป ในตอนนี้โลกทั้งโลกก็ถูกมาเทียหยุดเวลาเอาไว้แล้ว ปกติแล้วเธอก็ไม่คิดที่จะย้อนเวลาทั้งโลกแบบนี้หรอก เพราะมันสิ้นเปลืองพลังเวทจำนวนมาก แต่เพราะแร็กน่าเป็นภัยคุกคามเลยทำให้เธอต้องทำแบบนี้ มาเทียก็สงสัยว่าแร็กน่านั้นเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้เกลียดแค้นเธอถึงขนาดนั้น เธอนั้นก็อยากจะรู้ถึงคำตอบ แต่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะในโลกที่หยุดเวลานี้คุณน่ะจะต้องตาย ในตอนนั้นมาเทียก็สงสัยว่าสลามที่อยู่บนหัวของแร็กน่านั้นเป็นใครกันแน่ ดูเหมือนว่าจะไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันด้วยสิ แต่แล้วในตอนนั้นมือของแร็กน่าก็ได้ขยับขึ้นมา มาเทียที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เมื่อกี้นี้มือขยับอย่างนั้นเหรอ แต่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะในตอนนี้เธอได้หยุดเวลาเอาไว้ทั้งหมดแล้ว ในตอนนั้นเองบิลลิมในร่างมังกรก็ได้มาบดขยี้แร็กน่า ซึ่งบิลลิมนั้นก็โกรธแค้นแร็กน่าเอามากๆ ที่ทำกับมาเทียปางตายแบบนั้น มาเทียที่เห็นแร็กน่าถูกโจมตีไปแบบนั้นแต่ยังไม่ขยับก็รู้สึกโล่งใจ เมื่อกี้เธอคงจะตาฝาดไปเท่านั้น แต่พอมาเทียได้เห็นร่างกายของแร็กน่าก็ต้องแปลกใจ ทั้งๆที่ถูกโจมตีไปตั้งขนาดนั้น แต่ร่างกายกลับไม่ได้รับบาดแผลฉกรรจ์เลย ราวกับว่าร่างกายนี้เป็นดาบเงินที่ทรงพลัง ถึงแม้ในตอนนี้จะไม่ได้ปกคลุมไปด้วยจิตสีเงินก็เถอะ แต่ต้นกำเนิดของพลังนั้นคงจะอยู่ในตัวอย่างแน่นอน มาเทียก็คิดด้วยสภาพร่างกายของเธอในตอนนี้ คงจะไม่สร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับแร็กน่าได้อย่างแน่นอน จากนั้นมาเทียก็ได้บอกให้กิลอูดติดต่อหาองค์ราชา เพื่อให้องค์ราชาใช้ค่ายกลแสงอาทิตย์จัดการกับแร็กน่า กิลอูดนั้นก็ตอบรับ พอสั่งการเสร็จมาเทียก็บอกให้บิลลิมรีบออกไปจากตรงนี้เพราะมันอันตราย แต่บิลลิมนั้นก็รู้สึกเศร้าที่ไม่สามารถปกป้องมาเทียเอาไว้ได้ มาเทียที่เห็นแบบนั้นก็ได้ปลอบบิลลิม อย่าเศร้าใจไปเลยนะ หลังจากนี้ก็ช่วยกาง barrier ปกป้องผู้คนที่อยู่รอบข้างนี้ด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามาเทียจะตัดสินใจฆ่าแร็กน่าไปแล้ว แต่เธอนั้นก็ยังรู้สึกประหลาดใจ เพราะเธอรู้สึกว่าแร็กน่าเหมือนกับเผ่าพันธุ์ของเธออย่างลางๆ ยังไงซะก็ขอให้ไปสบายโดยที่ไม่ต้องเจ็บปวดนะ แต่แล้วในตอนนั้นแร็กน่าก็ได้ลุกขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้มาเทียก็เคยมอบเลือดของเธอให้กับแร็กน่า คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ฉันจะไม่ให้แกมีชีวิตรอดไปหรอกนะ มาเทียที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตื่นกลัวเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นแร็กน่าก็ได้วิ่งพุ่งเข้ามาหามาเทีย ถึงแม้ว่าความเร็วของแร็กน่าจะช้ากว่าก่อนหน้านี้ แต่มาเทียก็ไม่กล้าที่จะใช้พลังใส่แร็กน่า เพราะกลัวว่าเวทหยุดเวลาของเธอนั้นจะหยุดทำงาน มาเทียเธอก็เลยใช้เลือดโจมตีใส่แร็กน่าแทน แต่นั่นมันก็ไม่สามารถหยุดแร็กน่าเอาไว้ได้ บิลลิมที่เห็นแบบนั้นก็ได้สร้าง barrier ขึ้นมาปกป้องมาเทียเอาไว้ แต่ barrier นั้นก็ไม่สามารถหยุดแร็กน่าเอาไว้ได้อีกแล้ว มาเทียที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกกลัวและไม่เข้าใจว่าทำไมแร็กน่าถึงได้ขยับตัวได้กัน คนที่ได้รับอนุญาตให้เคลื่อนไหวได้ก็มีแค่เผ่าพันธุ์เดียวกันกับเธอเท่านั้น นี่อย่ามาเคลื่อนไหวเองตามใจชอบสิ ในตอนนั้นแร็กน่าก็ได้ทะลุ barrier มาจ่อหน้ามาเทียพร้อมกับที่บอก กลัวอย่างนั้นเหรอ ทั้งๆที่ฆ่าผู้คนไปตั้งมากมายขนาดนั้นแท้ๆ แต่กลับรู้สึกกลัวความตายของตัวเองอย่างนั้นเหรอ แร็กน่าก็ได้อัดพลังจิตเงินเข้าไปในร่างกายพร้อมกับที่สร้างดาบเงินขึ้นมาฟันมาเทียทำให้เวทหยุดเวลาของมาเทียนั้นสลายไปพร้อมๆกับร่างกายของเธอ พอร่างกายฟื้นกลับมาเธอนั้นก็มืดแปดด้าน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เธอนั้นจะใช้เวทหยุดเวลาอีกดีไหม แต่เวทหยุดเวลานั้นก็ไม่สามารถหยุดแร็กน่าได้ แถมเวทย้อนเวลาของเธอนั้นก็ไม่สามารถใช้ได้อีกแล้ว แบบนี้เธอนั้นต้องตายแน่ๆ ในตอนนั้นแร็กน่าก็ได้พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะฟันมาเทีย บิลลิมที่เห็นแบบนั้นก็เอาตัวเข้ามาบังไว้ แต่ก่อนที่ดาบจะถึงตัวบิลลิม แร็กน่าก็ได้หยุดชะงักและได้กระอักเลือดออกมา ซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากการดึงพลังจิตเงินออกมาใช้มากจนเกินไป จากนั้นแร็กน่าก็ได้นอนหมดสภาพเพราะบาดเจ็บหนัก มาเทียกับบิลลิมที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่อึ้ง ในตอนนั้นก็มีเสียงขององค์ราชาบอกให้ทั้งสองคนรีบหนีไป จากนั้นองค์ราชาก็ได้ยิงลำแสงดวงอาทิตย์ใส่แร็กน่า กิลอูดก็ได้ถามสถานการณ์ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง กำจัดศัตรูได้ไหม บิลลิมก็บอกยังครับ มีศัตรูใหม่โผล่มา เป็นเสือดำแล้วก็ผู้หญิง มนุษย์อย่างนั้นเหรอ กิลอูดก็ขอให้มาเทียใช้เวทหยุดเวลาอีกรอบ แต่มาเทียเธอก็กลัวจนไม่กล้าใช้พลังของเธออีกแล้ว ทางด้านคริมสันนั้นก็โกรธมากที่แร็กน่านั้นขัดคำสั่ง แถมยังมาแพ้และตกอยู่ในสภาพแบบนี้อีก เอาละทีนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกัน
負けたなお前。この私の命令に背いておきながらこのざまか。さて、どうしてくれよう。